ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับผมก็มีมือถือ1ตัวนะครับที่น่าสนใจที่จะมารีวิวให้ท่านได้ชมกันนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับNubia นะครับ N1 Lite นะครับผม ซึ่งด้วยสเปคด้วยราคาแล้วผมว่าน่าสนใจดีนะครับ วันนี้ก็เลยมาทำคลิปรีวิวสั้นๆ ให้ท่านได้ชมกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัว body นะครับ ตัว body เท่าที่เห็นตอนนี้นะครับ จากรูปนะฮะ ก็จะเป็นน่าจะเป็นพลาสติกสีดำนะครับผมพลาสติกตัวเครื่องทำจากหน้าพลาสติกสีดำนะครับเสริมด้วยขอบทองเล็กๆนะครับ ด้วย เขาบอกว่าสโลแกนบอกว่า Nubia N1 Lite นะครับย่อโลกมาอยู่ในปลายนิ้วของคุณนะครับ มีตัวนี้เนี่ยด้านหลังนะฮะมีสแกนนิ้วตรงนี้ด้วยนะครับผมสแกนนิ้วนะฮะสแกนนิ้วใช้เวลาประมาณ 0.3 วินาทีนะครับในการปลดล็อกหน้าจอนะครับมาพร้อมกับหน้าจอ HD นะครับความกว้างขนาด 5.5 นิ้วนะครับผม เซลฟี่ได้ ในแสงน้อยนะครับ นี่นะฮะ มาถึงตรงนี้ฟีเจอร์ตรงนี้นะครับผม มีปุ่มสแกนลายนิ้วมืออยู่ด้านหลังนะฮะ ใช้เวลาเพียง 0.3 วินาทีนะครับผมแม้หน้าจอปิดอยู่ก็ตามนะครับแถมรองรับการปลดล็อกแอปต่างๆด้วยการสแกนลายนิ้วมือด้วยนะครับผมถือว่า ราคานี้นะครับราคานี้เนี่ยราคาไม่ถึง 4,000 บาทเนี่ยนะครับแต่ได้สเปคขนาดนี้ถือว่าคุ้มค่าจริงๆนะฮะ หน้าจอใหญ่นะครับเล่นเกมได้ทำงานไหลลื่นนะฮะก็คือตรงนี้นะครับผมหน้าจอขนาด HD 5.5 นิ้วนะครับผม สามารถยังมีโหมดพวกปรับพวก Dynamic Contrast พวก ปรับแสงปรับสีของหน้าจอได้ด้วยนะครับ ด้านหน้านะครับด้านหน้ากล้องด้านหน้ามีแฟลชในตัวนะฮะ กล้องด้านหน้านี่รู้สึกว่าจะเป็น5ล้านพิกเซลนะฮะกล้อง 5 ล้านนะครับ f 2.0 นะครับ ตัวนี้นะครับมาด้วย CPU นะครับ Octa Core นะครับ 64 บิตนะครับ รองรับการทำงานของ 4G LTE นะครับ ความจุของแบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ 3,000 มิลลิแอมป์นะครับ คือ 3,000 มิลลิแอมป์กับหน้าจอขนาด 5.5 เนี่ยสามารถใช้งานได้ ถือว่าค่อนข้างอึดเลยทีเดียวนะครับมาพร้อมกับใส่ซิมได้ 2 ซิมนะครับผม ดูตัวเครื่องนะฮะสีดำ ทำจากพลาสติกนะฮะทำจากพลาสติกคุณภาพสูงนะครับผม หน้าจอ 5.5 นิ้วนะครับตัดขอบด้วยสีทองโอ้โหถือว่าสวยงามมากนะฮะ ดูนะครับอันนี้คือด้านหลังนะครับด้านหลัง เดี๋ยวก็ชมคลิปต่อนะครับเดี๋ยวรอชมคลิปข้างหลัง ต่อจากตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะมีคลิปให้ท่านได้รับชมด้วยนะครับ ในตัวนี้นะครับ Nubia นะฮะ N1 Lite เนี่ยมาในราคาไม่ถึง 4,000 บาทนะครับมาในราคาไม่ถึง 4,000 บาทราคาอยู่ที่ 3,990 บาทนะฮะถ้าสนใจก็เดี๋ยวลองคลิกอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมจากลิงก์ด้านล่างได้นะครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ